อ๋อ
เริ่มถ่ายทอดสดโอเค พับหน้าจอนี้ออก อันนี้ไปใส่หน้าจอนี้แทน
แต่อย่างนี้เองก็อยู่ในดิสกับพี่ได้เลยเพราะพี่ไม่ได้เล่นกับเอง
ใช่
อืม
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ย เฮ้ยผมไม่ค่อยเปิดอย่างนี้ว่ะปกติผมเปิดมาแล้วก็แบบเอ้ยนี่เลยอ่ะ พี่เอาฝากด้วยฝากด้วย
เรื่องของมึงครับน้อง
สตรีมเมอร์ แก้ไข
โมงแล้วเหรอเร็วจังอะ หรือว่าเร็วจัดว่าเร็ว
ไอพี่นี่นอ เฮ้ยนอ โอ้ยโอ้ยหรือเปล่าเนี่ย ไหวหรือเปล่าเฮ้ยไหวหรือเปล่า มาครับผม
มึงเข้าไปในประเทศมึงก็ไปนัวเขาเลยเหรอ
อืม
เชี่ยแม่งโคตรสุดอะ
สุดจัดประบอกกันประระออกยังบอกว่าสุดจัด เปิดเพลงฟัง ช่วงยังไม่ดังเปิดได้ อาปืนวางจา
เดี๋ยวก่อนนะ อย่างนี้ถ้าใช้หมัดบักไม่ได้หมัดบักนี่คือพวกอะไรหมัดวายหมัดไอเนี่ยเหรอหรือว่ารวมหยงด้วยเลย
น่าจะรวมหยงด้วย
เอ้ยถ้ารวมหยงด้วยอย่างนี้ก็ไม่หนุกไปเลย
ไม่รู้อะพี่
อย่างนี้มันเป็นซีเรียสเลยนะเนี่ย
เอ้ยน่าจะไม่รวมมั้ง เพราะหยงชุนมันใช้กันเยอะเออมันใช้อยู่แล้วหยงชุน
ต้องลองถามเขาก่อนอะ เพราะไม่งั้นไอ้ส่วนใหญ่แก๊งเรามันนี่ไงแก๊งเรามันต่อยให้มันเปลี่ยนมาสายแบบยิงปืนยิงปืนสู้ตำรวจไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
หยงชุน ผมได้นะ
แต่ละคน กูก็ได้แต่ว่าแต่ละคนคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้
นั่นน่ะดิ เย้ใครไปเนี่ยคนหล่อเลยสิวนาเตอร์
มาแล้วครับ
รอพี่ลมมาพี่ลมกระเป๋าค้างกำลังบินเข้าใหม่
แล้วมึงแต่งตัวเหี้ยอยู่เลย
ฮะ ไอ้เป้าถอด
ที่กูอะแบบสละเวลาเพื่อมาแบบมาต่อยเลยอะ
พี่ชายสวัสดีครับ
ในมันนี้มีใครต่อยเจ๋งๆไหมวะ
อืม
มีปะมีปะแบบ เก่งเก่งเก่งเลยอะตึงเลยอะเป็นปะ
น่าจะมีอะพี่ชาย
ไม่มีอะเมืองเนี้ย ไม่ค่อยมีใครตึงเลย
ไปเข้ามาไอโจ stream อยู่นะ
หรอแล้วกูจะมาเหี้ย
ฮะ อ๋อพี่
ก็บอกไว้เผื่อคนจะเข้ามา
ผมปิดเพลงดีกว่าเฮ้ยพี่ผม
มาละ
นะ
stream อยู่
อ๋อเหรอเหรอ
เออ
ฮะ
stream อยู่
stream อะไรนะ
โอ้โหลองพูดมาได้สติมาได้
ขอโทษครับขอโทษ
เออตัวไม่โหลดอีกละ พี่ชายสวัสดีครับพี่ชายพี่ชายสวัสดีครับ ส่งเข้าเรียนเลยละกันกูอะ ขี้เกียจแต่งตัวเดี๋ยวค่อยไปแต่งตัวทีหลัง ขอก่อน เย้ประชาชื่นว่ะ เฮ้ยอะไรมันหล่อขนาดนี้ได้ประชาชื่น พี่ชายสวัสดีครับ พี่ชายพี่ชาย เขาไม่คุยกับกูอ่ะพี่ชาย Head down head up โอเค ได้อยู่ F2 ชั้นปีหนึ่งใช้ เยใครว่าแม่งโคตรเท่เลยว่ะ เฮเคจิโก เย่แค่ Register โอ้โห เย่แค่ พวกเป็นที่อะไรวะเนี่ยพี่
ไม่รู้มึง
<laughs> เฮ้ยพี่
เออมึงเปิดไอ้นี่ดิมึงเปิดโหมดลดโหมดเสียงรบกวนอะไอ้ตรง ออกดิสอะเสียงจะได้ดีขึ้นเฮียมันจะได้ไม่มีเสียงซ่าเสียงอะไรเข้า
ตรงไหนวะ
ไอ้ตรงข้างๆที่ออกดิสอะ
ตรงข้างๆที่ออกอ๋อ
เออเปิดไปเลย
ได้ปะ
เสียงมันจะดีขึ้นมันจะไม่เหี้ยเอาง่ายๆเสียงไม่เหี้ย
อันนี้ได้ปะ
ก็มันก็ดีขึ้นอะ
ถามว่าได้ไหมไม่ถามว่าดีขึ้นไหม เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห โคตรแบด เฮ้ยพี่กด F2 มันมาค้างหน้า F2 ว่ะพี่ลองดูไลฟ์ผมดิ
แบ็ค
ไม่ได้เซิร์ฟนี้ทำไม่ได้
ประเทศเปิดยังอ่ะ
ยังไม่นะ
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย พี่ชาย พี่ชายครับ
ไงครับ
โอ้ยผมค้างหน้ากระเป๋าอะ
โคสแบ็คโคสแบ็คโคสแบ็ค
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงผมค้างหน้ากระเป๋าอะมันเป็นไงอะ
พิมพ์แค่แบ็คหรือเปล่า
อ๋อตมอะไรครับบัคครับ
อืม 18 ทับแบ็กหรือเปล่า
โอ้โห เขาบอกตม
อืม โอ้
เดี๋ยวผมมาใหม่นะพี่ชาย
ไอ ไอ้เหี้ยประเทศคือตมเลยเหรออย่างนี้มันจะอะไรเป็นหนุกวะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ยมาเล่น Phasmophobia ผมปะเนี่ย พี่
ไม่เว้ย
พี่นม
มันปิดไมค์มั้ง
ไม่ปิดเห็นพี่แกเปิด เปิดหน้าพี่ด้วย
อืม
เราเข้าเมืองโคตรโคตรชอบเสียงเข้าเมืองอ่ะ เพลงเข้าเมืองโคตรได้อ่ะ
อืม
ผมไม่ stream ดีกว่าหยุด stream